สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจการเลี้ยงหมูป่านะครับ นี่ผมพามาดู ลูกหมูอาทิตย์หนึ่งนะครับผม เสียงอาจจะค่อยไปหน่อยครับ นะครับหลังจากอาหารเช้านะครับเนี่ย กินอาหารเช้าเสร็จนะครับ แม่นี้น่าจะสิบปีแล้วครับเลี้ยงนอนให้นมลูกอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่คลอดนะครับ อันนี้คลอดแล้วด้วยลูกห้าตัว นะครับ ไอ้ลูกของก็วิ่งตามแม่มาลูกแม่นี้นะ ลูกนั้นได้ห้าตัวครับอ่านั่นตัวผู้อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ นี่พ่อพันธุ์ เกเรนะครับ นี่แม่พันธุ์ นะครับ ลูกชุดนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะเพราะแม่เขาสวย ถ้าเขาได้กินอาหารสมบูรณ์นะครับลูกก็ค่อนข้างกระดกนะครับที่ผมสังเกตดูหลายๆตัว ถือว่าผ่านนะครับรอบนี้ แม่ละสิบตัวเก้าตัวนะครับสิบสองตัวก็มีนะครับสิบเอ็ดตัวนะครับ ตอนตอนนี้ผมมีแม่แม่พันธุ์ในฟาร์มประมาณสิบสองแม่ครับ คลอดไปแล้ว แปดนะครับยังยังอีกสามเลขแม่นึงยังยังไม่ตั้ง ครรภ์นะครับ โอ้ขออภัยนะครับคลอดไปแล้วเก้าแม่นะครับ เพราะข้างนอก โอ้ย สามสี่ห้า หก สิบแม่นะครับคลอดไปแล้วสิบแม่เหลืออีกสองแม่ครับ เพราะผมก็สับสนนิดหนึ่ง นะครับคลอดมีตอนนี้คลอดไปแล้วสิบแม่ครับเหลืออีกสองแม่มีแม่พันธุ์ทั้งหมด สิบ สิบสามแม่พันธุ์นะครับเหลืออีกสามแม่ที่ยังไม่คลอดอ่าโอเค ก็ท้อง แล้วครับสองแม่อีกแม่หนึ่งคือแม่นี้นะครับนี่ขนกลับนะครับยังไม่ ยังไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่าครับ นี่ครับแปลกๆดีครับขนมันกลับเห็นไหมหลัง หลังอ่านนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับนี่ เหลืออีกมีทั้งหมดสิบสามแม่พันธุ์ครับเหลืออีกสามแม่ยังไม่คลอดคลอดแล้วสิบแม่นะครับ นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมครับ ปีนี้ได้ห้าตัวครับรอบที่แล้วได้สี่ตัว แต่เขาก็เลี้ยงลูกของเขาดีครับนั่น ทำให้บรรยากาศดีๆนะ หลังอาหารเช้านะครับเขาก็จะให้นมลูกเสร็จนะครับเพราะหมูต้องกินนมตลอดนะครับ เล่นเหนื่อยๆก็กลับมากินนะครับนี่ ถือว่าตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ สำคัญนะครับตอนคลอด วันสองวันแรกนะหรืออาทิตย์แรกครับ พยายามให้มันอยู่ตัวคนตัวเดียวถ้าแม่ไหนยังไม่คุ้นชินกันเดี๋ยวก็จะกัดกันทับลูกกันนะครับแย่งพื้นที่กันครับของลูก เดี๋ยวถ้าเงินก็จะเป็นอีกสามแม่ครับ สองตัวสิบตัวสองตัวสิบสี่ตัวลูกมันนะครับสามแม่ เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะปล่อยออกมาสักอีกสองสามวันนะครับ มันก็จะได้ง่ายเวลาให้อาหารให้รวมไปเลยนะครับผมก็จะมีรางอย่างนี้ให้ กินรวมกันนะนะอันนี้ที่เดินมานี่ก็ได้ลูกสิบตัวครับ ลูกเขาอยู่นู่นครับเริ่มคุ้นๆแล้วเริ่มแข็งแรงแล้วเราก็ปล่อยได้มันก็จะทำให้เราดูแลรักษาง่ายขึ้นครับ ไม่ยากแต่ช่วงเล็กๆนะครับ ที่แรก และอาหารผมให้กินแค่เช้าเดียวนะครับเน้นย้ำอีกรอบนะ ไม่ได้มีลำมีอะไรนะครับมีแต่ อาหารอาหารต้มนะครับ เดินมาก็อีกแม่หนึ่งนะครับนั่นท้อง คลอดแล้วนะครับสองแม่นี้ สามแม่นี้คลอดแล้วนะครับ รวมกันได้ลูกยี่สิบห้าตัวครับ ทำให้ ตอนนี้ยอด หมูป่าก็ประมาณ เกือบเจ็ดสิบตัวนะครับ นี่ครับ มันก็ง่ายในท้องแล้วไอ้คลอดแล้วยังตัวใหญ่นะครับอ้วนอาหารเรามันสมบูรณ์ครับ ได้สิบตัวครับ แม่ละสิบนี่แม่นี่สิบ แม่นี่สิบ นะครับ อ่า ในวันนี้เราพามาดูหมูป่าเป็นวันนี้ครับ ขอบคุณครับผม